ถ้าเราแพ้เลเวลเก้ากับแปดนี้โคตรขายหน้าเลยนะ เฮ้ย
ไป
กูต้องเปลี่ยนทีม
เอาตอนนี้เริ่มแล้วเหรอ อ๋อไหนละไหนละ
อ่า ทำไมกูจอยทีมไม่ได้
อยู่ไหนดิ อยู่ purple แล้วกันเอ้ยอยู่ไหนอยู่ orange
มันมันไม่เปลี่ยนอ่ะ มันไม่ย้ายทีมอ่ะ เอาไงดีวะ
เอ่อ เอาไงดีวะ
มันไม่กดย้ายอ่ะ มึงกดอย่าอย่ากด ready ดิ กด unready ไว้ เนี่ยมันย้ายละ
อ๋อนี่มันออกให้เราละ
มันย้ายละโอเค
ออกให้ละ
ไป เอ้ย มันรู้งานเว้ย ไอ้พวกนี้มันรู้งานเว้ย
ได้เลย
มามึง
มันเห็นเราแคนเดียวกันเปล่าไอ้แคนไอ้อะไรนั่น
มึง <laughs> มึงอย่ามาเป็นตัวถ่วงกูนะเว้ย
เอ้ยลูกพี่ไม่แน่หรอกนะ
<laughs>
ตอนนี้อาจจะเล่น อาร์ พี จี ดีกว่าทุกตาเลยก็ได้
ไม่ใช่มาไม่ใช่มายิงกูนะไอ้สัส ไอ้เหี้ย
มาตอนนี้แหละ เราจะไปไหนกันดีวะ
เฮ้ย เราต้องแยกกันอยู่นะเว้ย เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันยิงคู่
อ๋อ ได้ได้ได้ ถ้ามันเปิดทางปุ๊บลูกพี่ก็ยิงเลยนะถ้ามันจะยิงกูแล้วลูกพี่อยู่ข้างหลังมันพอดี มันเปิดมุมให้แล้วก็ ใส่อย่างเดียว
เจอละ เจอแล้ว เจอแล้ว
จะยิงหัว
มันอ้อมว่ะ มันอ้อมว่ะ
ได้แล้วหนึ่งตัว แรก
เดี๋ยวกูอ้อมบ้าง เดี๋ยวกูอ้อมบ้าง
เห็นมาเล่นอ้อม
อุ้ย อุ้ยฆ่าตัวเองตาย โทษ โทษ โทษ
ไม่เป็นไร
ไอสัตว์เอ้ย
ฆ่ามันได้อยู่แล้วอย่างไงเราก็
เฮ้ย ระวัง ระวัง มันอ้อมเรา ระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมาแล้ว ลูกพี่ลูกพี่มองซ้ายมันยิงกด
เฮ้ย
มันยิงกดกูเยอะมาก พี่รอดเปล่าวะ
อุ้ยตาย ตายเฮ้ยเอ้ย
โดนมันยิงกดเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่ เราต้องอยู่ห่างๆไว้อะ
ตอนนี้
เฮ้ย มันวิ่งมาละ
ได้เลย
มันวิ่งมาแล้วนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงยิง มึงยิงขวา กูยิงซ้ายเอง มึงยิงขวา เดี๋ยวกูยิงซ้าย โอ้โห เหี้ย ตายห่าละ
เมื่อกี้ยิงซ้ายยิงหลังกำแพงมันไม่ยอมตาย
จานกูตายห่าแล้ว
นะ
ให้ตายเถอะ
<laughs> อ่ะลูกพี่เก็บได้หมดเลยเมื่อกี้
มัน มันมี มันฆ่าตัวตายไปคนนึง
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอายิงโดน
อุ้ย
ลูกพี่หลบกระสุน
อุ้ยอุ้ยไอสัตว์อย่ายิงมาทางนี้
จะตายแล้วหนึ่ง ไปไป เราเราไปช่วย ดีเว้ย ต้องฆ่าพวกมันให้ได้
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูติด
มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ตรงถนนมันอยู่ถนนข้างนอกเลย
โอ้ย อ่านี่มันร้ายว่ะ
อุ้ย ทำไมมันไม่ตายอ่ะเหี้ยเสียเปรียบมาละชิบหายละ
ของเว้ย ใช่
เฮ้ยอยู่ไกลๆไว้อยู่ไกลๆไว้
ไม่เป็นไร ได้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  แต่มันแม่งยิงแม่น สวยลูกพี่เล็กหนึ่ง
เหลือเหลืออีกตัวนึงแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนละ
ว่าน่าน่าจะแลบอ่ะก็ไม่แลบ แต่มันเจ็บหนัก
เปลี่ยนละเปลี่ยนละเปลี่ยนละไป มึงเจอกูไอสัตว์มึงทำลูกพี่กู
พี่ข้ามมันให้ได้นะเฮ้ยมันมาหาแล้วเว้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอสัตว์อยู่ตรงไหนวะ
ขวา
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยลองโดนลุมนะจานนะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยเอาว่ะจานกูมาว่ะ
นะมาเหมือนกันเอ้ยมันทำไมมันเหมือนมันเล่นแค่คนเดียวเองอะ
เฮ้ยไม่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  ถ้ามันมีคนออกมันก็ต้องขึ้นดิ
ใช่ มันเหมือนมันเล่นสองสองต่อหนึ่งยังไงก็ไม่รู้อะ
อุ้ยหือ เฮ้ยหรือมันออกไปคนนึงวะ
เนาะ
เออว่ะ เออใช่มันออกไปคนนึงอ่ะ
เรากำลังลุมอยู่นี่หว่า
โหอะไรวะไม่มันเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไร เออเราต้องมาจบเรื่องนี้กันแล้วล่ะลูกพี่
มึงยิงอะไรมึงยิงอะไรจานมึงยิงอะไร
ครับมัน ยิงรอมัน หลัง
เปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนแล้วไอ้จาน
สวยเลย ไอหานั้นไม่น่าออกไปเลยอ่ะ
เออ
ทำให้เกมไม่หนุกเลย กำลังลุมอยู่ดีๆ เอ้ย
เอ้า
พี่มันมาวะ
อะไรวะอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ มันอยู่ไหนวะ
มันตายละ
อ๋อที่มันตายมันมีมันมีเงินให้เก็บนี่หว่าไอ้เหี้ย
อ๋อใช่
ได้เงินเพิ่ม อุ้ยโอ้โหตายห่าเลยสัตว์เอ้ย สองหนึ่งสองเอ้ยสองลุมหนึ่งแต่มันมันจะตามเราทันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเรายังไงวะเนี่ย
ได้ <coughs> มันเจ็บหนักมาก <coughs> ไอ้ปืน ไอ้ ที่เราถืออยู่มันยิงไม่แรงเลยอะปืนควายอะ
โอ้ย แรก ยิงโดนเกาะตลอดเลยวะยิงหัวยากชิบหาย
เกาะมัน
มันไม่โผล่วะมันรอให้เราบุก
ไม่เป็นไร
โอเคโรเวอร์ละ
ได้เลย
ตอนเนี้ยเราเสียเปรียบละไอสัตว์เอ้ยนัดเดียวอ่ะ
เฮ้ยลูกพี่กูวันแท็บได้ เดี๋ยวจะไปล่อมันให้ เดี๋ยวหาตัวมันก่อน
มึงโผล่มาดิมึงโผล่มาดิมึงโผล่มาดิ
นัดเดียวพอ
นี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยได้อยู่นี่หว่าลูกพี่
เล็งรอเลยไม่ได้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ก็ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว เปิดมุมปะ
กูไม่เห็นวะมันแอบมันแอบอยู่อยู่หลังอยู่หลัง
พี่ใจเย็นมันปืนควาย
เฮ้ยอย่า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 มันอยู่ตรงนั้น
อ๋อไม่ตายวะเลือดกระสุน
เฮ้ยกูก็ไม่ตาย
เอาดิเอาดิ
อุ้ยไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย
น่าจะโดนแขนมันว่ะเมื่อกี้เลือดมันกระฉุนตรงแขนอะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเหี้ยมันจะชนะเราอยู่แล้วเนี่ย
ได้มันมันร้ายจังวะไอ้นี่
นี่แค่เลเวลเก้าเนี่ยนะไอสัตว์ เห็นมาละเห็นมาละมันวิ่งอ้อมข้างหลัง เอ้ยเอาว่ะจานกูเหี้ยแม่งโคตรเก่ง
เรียบร้อย มากกว่า ลูกสองละไอ้ลูกพี่ step เดิมเลยนะ
มึงเออ
ซ้ายแยกขวาแยกหลังแยกหน้าแยกหน้า
<laughs> มึงจุกไปเลยไอ้เหี้ยกูจุกไม่เป็นไอสัตว์
ได้ต้องกดตัว V เป็นมุมมอง first view ก่อน แล้วเราก็วิ่งมองพื้นอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาช่างแม่งเลยเอ้ยตอนนี้กูบวกกับมันอยู่ลูกพี่
ตุ อ๋อตัววีเหรอ กำลังไปกำลังไป
เรียบร้อย
ไอ้ first view มึงนี่แม่งเหี้ยมากเลยไอ้สัตว์โคตรปวดหัวเลย
นัดเดียวดับเลย ใช่เลย อัพไอ้
<laughs> เหี้ย
stamina ก่อน <laughs>
โคตรปวดหัวอะ
ลูกพี่ เดี๋ยวจัดการให้ลูกพี่รอเอามีดแทงมันก็พอ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งจังไรยิ่งหมายดูมึงเดินดิ
เรียบร้อย เรียบร้อย ตอนนี้มันไม่เห็นแล้วแล้วลูกพี่ถ้าเราเป็นมีดแล้วมันศัตรูจะมองไม่เห็นเรา
ใช่ใช่ในแมปมันจะมองไม่เห็นเลย
เราคือ hunter
เข้าไปพร้อมกันเลยนะ
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนะกูมีวิธี
มันมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกู
เดี๋ยวแป๊บนึง รอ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 
เอ้ย
ลูกพี่ไง
เอ้ย
ลูกพี่อย่าไปไล่มันไปทางน้ำเออเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย เอ้ย
เอาว่ะตาแรก จบสวยจบสวยจบสวย
แม่
ของดีว่ะ
สเต็ปนี้แม่งใช้ได้ว่ะ
ให้ได้ แม่งให้ดักรอไม่วิ่งผ่าน ได้อยู่ได้อยู่สเกลใช่ไหมเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งจั่วเลยทีเดียวตายไอ้สัส
ตาหนึ่ง ตานี้ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ไอ้อย่างนี้มันสองต่อหนึ่งมันไม่แฟร์ว่ะไอ้เหี้ย
ซะด้วยเรา ใช่
งั้นมึงต้องเก็บคนเดียวหมดแล้วแหละจาน
ลูกพี่ ปั่นไปเถอะ
<laughs> เฮ้ยถ้าถ้าค่าเยอะมันมันก็ไม่ไม่เกี่ยวใช่ป่ะว่าจะได้เยอะขึ้นอ่ะ
เกี่ยวดิถ้าเราฆ่า combo อ่ะ combo ฆ่าติดต่อกันโดยไม่ตายอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค เอ้ามันก็สองคนนี่หว่า
เอาเชี่ยมาละ
เฮ้ยในแมปมันสองคนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
เห็นปะ
ใช่ในแมปสองคน ยังหาพวกมันไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยมันเดินละมันเดินละเฮ้ยคราวนี้คราวนี้หนุกละไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันบอกว่า car unlock ว่ะลูกพี่
อะไรคา
ที่มันเด้งขึ้นมา
คานล็อกเหี้ยอะไร
Vehicle unlock อ่ะเห็น
อ้าวอ้าว
มันห้ามหลบหลังกำแพงนี่หว่า อาร์ พี จี ลูกพี่ไม่ต้องไปหาที่แอบตามหลังกำแพงเลยนะเว้ยโดนยิงอัดตาย อยู่กว้างๆเอาไว้ คุยกันไปเราไปวิ่งแอบไปกดตัว คิว แอบ คนแม่งเล่นเลย เปิดลงไปแอบข้างหลัง ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง มาแล้วอีกคนหนึ่ง
อุ้ย ตายได้ไงวะ
วิ่งมาแล้วลูกพี่
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ เฮ้ยเรานำอยู่ไม่เป็นไร
เออ ออกกูฆ่าโดนเฉย แรงอัพอีกโอ้โหคุณ ลูกพี่อย่าไปแอบตามหลังกำแพงเลยมันจะตาย เอ้าฆ่าโดนเฉย
อ้าวสบายแล้วกูทีนี้
พี่จัดการ แน่นอน
<laughs> รัวไอ้สัตว์รัว
เรียบร้อย
รัวไอ้เหี้ยรัว
ข้างข้างข้างเข้าข้างเข้า รอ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 
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
รอไม่ไหวแล้ววะรอไม่ไหวแล้วลูกพี่
<laughs> กูก็ไม่ไหวไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวตาย วิธีการรัวไม่ work ว่ะ มันดักมันดักทางเรา
เฮ้ยปืนกลให้กูจัดการเอง
ได้เลยจัดไปลูกพี่ข้ามมันให้ได้
ของถนัดของถนัด
สวย อ้าว
<laughs> แลกแลกแลก
เรียบร้อย
อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
เหลืออีกหนึ่งตัวใช่ปะ
อีกตัวนึงแล้วเราก็เปลี่ยนปืนแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
สวยงาม
มา เราได้เปรียบ กว่ามันไปสองหรือสามปืนวะเนี่ย สองปืน ปืนนี่แม่งต้องวันแท็บมันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ยิงต่อตอดเอา เหมือนกับปืนนี้เนี่ยเหมือนกับ เอ เค อ่ะ
ได้ละ เอา เอ็ม พี เจ็ด ได้คิดว่า เอ็ม พี เจ็ด ยิง
อ๋อ เอ็ม พี เจ็ด อ่ะ เอ็ม พี เจ็ด แม่งโคตรรัวไอ้เหี้ย
ใช่ฮะ โอ้ยตาย หามันให้ได้
อุ๊ย
นะครับ
แรกแรก เมื่อกี้นี้ถ้าไม่เข้าหัวนี่มันไม่ตายนะเนี่ยตะกี้เนี่ย
พวกมันแม่งถึก เฮ้ยลูกพี่ยิงใครวะ อ๋อ ยังไม่เจอตัวมันเลย
นู่นมันอยู่อีกฝั่งนึงนู่น มันอยู่ตรงตรงสนามที่วิ่งอ่ะ
อ๋อ โอ้ยตาย
เอามันเปลี่ยนปืนแล้วเหรอเฮียละกู
ใช่ใช่
โอ้โหเมื่อกี้นี้เข้าหัวแต่ไม่ตายว่ะ
ไม่ไม่
หัวแตกหัวแตกไอ้เหี้ย
ถ้ามันฆ่าลูกพี่ตายหลายๆตัวเลือดมันเด้งด้วยถ้ามันหลายคนจะเด้ง
เอ้าเหรอชิบหายละ
ใช่ เลือดมันไม่ได้น้อยตลอดถ้าฆ่าได้เลือดเด้ง ไม่รู้มันจะมีเลือดได้ยัง
แลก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 ไปตัวหนึ่งละ เฮ้ยตอนนี้ต้อง one tap ละเหี้ยคนละคนละตัวเลยเหี้ย
โอ๊ย หาไม่เจอ ลูกพี่แท็บมันให้ได้
ได้ได้จัดไป
ส่วนเรื่องลูกซองเดี๋ยวกูจัดการให้เอง
จัดไป จุกใช่ไหมสายจุกใช่ไหมไอ้เหี้ย
ใช่ จัดมัน แถบมันลูกพี่แถบมันแถบมัน
อุ้ยโดนลุมโดนลุม
ลูก
ลุมกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงเอาอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ยตาย
อ้าวอ้าวมันมาแล้วเหี้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ววะ เฮ้ย คนไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ต้องเกิด แขนฝังหุ่นแล้วกู ได้ไหมลูกพี่ฆ่ามันได้ไหม
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยมันดำเว้ย เฮ้ยพวกมันนี่ comeback ว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งประชิดเลยตะกี้เนี่ยกูฆ่าไม่ได้
มันตาย เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ยเราโดนตีกลับว่ะ
ไม่เป็นไรมันลูกซองไม่เป็นไร
เอ๊ะ
เราสายจุกไอ้เหี้ยเราสายจุกไอ้สัตว์
สวยลูกพี่
มึงมาลูกซองมึงมา
ลูกพี่เก็บสองเลยเหรอ
เออ
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจออาจารย์กูไอ้เหี้ยลูกซองสายจุกเดี๋ยวแม่งงงไอ้เหี้ย
ลูกพี่ไปหาที่หลบให้ดีเลยนะ
สเต็ป สเต็ปเหี้ยอะไรมากเลย อุ้ย
ไปชาร์จฮะ
อุ้ยตาย
มันชาร์จมาแล้วลูกพี่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเก็บสองเลยนะเก็บสองเลยนะเพราะเดี๋ยวมันมันจะมีดแล้วนะ
เรียบร้อยตายหนึ่ง
ข้างหลังข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า
ได้ได้ เรียบร้อย เฮ้ยไม่เรียบร้อยได้ไงวะ เรียบร้อยเรียบร้อยมีดไอ้เหี้ยลูกพี่กู
มีดมีด มามาไปไปลุมลุมลุม เราต้องลุม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเอาเลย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 
โอ้ย มันมีดอย่าอย่า อย่าตายนะเว้ย
ไม่ไม่
โอ้ยเหี้ย
กูรู้ว่ามันยังลูกซองอยู่
ไม่เพราะว่าลูกซองอ่ะมันยิงสองคนแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นมีดไง
อ๋อ
อ๋อเหี้ย
ไอ้ห่าพอพอยิงลูกพี่เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆแม่งยืนเฉยๆกูก็กำลังจะวิ่งเข้าไปฟันควักมีดแทงกูเลย เอาไปเอาไป
เฮ้ย
มันว่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งเอ้ยใช่ป่าวะ
ฮะเอ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เอ้ยหนึ่งหนึ่งนี่ว่ะ
เพราะ หนึ่งศูนย์เหรอ หนึ่งหนึ่งดิ
หนึ่ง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 
เฮ้ยมันเลเวลมันเลเวลแปดสิบเจ็ดอะไอคนที่เข้ามาใหม่อะ
ใช่ ที่มันโหดมากแต่ว่านะมันก็แพ้ลูกซองเราอยู่ดีว่ะ
เฮ้ยคราวนี้ deathmatch อ่ะตาสุดท้ายแล้วอ่ะ
ใช่ชิงสอง เอาเว้ย
เฮ้ยเอาอ่ะ
รอบนี้ ไม่ได้ละเรื่องนี้ ข้ามไปให้ได้ลูกพี่ อาร์ พี จี เอาเว้ย เฮ้ยยิงมาละ แต่เฮ้ย ใครเนี่ยโหดจังวะ สวยมากลูกพี่หนึ่งคน คนอยู่ไหน อ๋อต้นไม้สวย
อาร์ พี จี มึงต้องเจอกูไอ้สัส
อีกคนนึง ลูกพี่เอาให้หมด หลังเข้าตัวนึงลูกพี่เอาเอาเอาก่อนไอ้หานั้นไปก่อนเลยก็ได้
อุ้ยทำไมมันไม่ตายวะ สัตว์เอ้ย
เหลือกูกูโดนแน่เลย ยิงกากอยู่ด้วย สวยมากลูกพี่อีกหนึ่งคน ลูกพี่เก็บหมดเลยเว้ยหมดเว้ย พี่โดนโดนยัดสวย เฮ้ยมึงยัดยาลูกพี่หัวไอ้สัตว์นะ ยัดยาลูกพี่หัว
อะไรนะอะไรนะ
ยัดยาลูกพี่
<laughs> ยัดยามึงไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
มันเป็นตำรวจมันจะเดินมายัดยาครับ อ่าเอ้ยกล้ายัดยาลูกพี่หัว กลัวเราแล้วกลัวเราแล้ว อ่ามึงยิงกู
อย่าอย่าให้มันโผล่ดักมันไว้อย่าให้มันโผล่
ได้
มึงจะ comeback เหรอไอ้สัตว์ ไม่รู้จักลูกพี่กูซะแล้ว
เรียบร้อย อ้าวเฮียเอาตัวอะไรวะ แรกปะ
แรกแรกแรก
สวยโอ้พี่เรานำมันเยอะว่ะตานี้ ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะลูกพี่อยู่ดีๆโดน comeback
ไม่มีทางไม่มีทาง
ได้สวย ได้ตานี้คงไม่มีทางละมันต้องยิงตัวเองตายเว้ยเราต้องทำให้มันยิงตัวเองตาย
ระดับกูแล้วเหี้ย
เอาแม่งฆ่าถึงตลอดชาติเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยตายยิงตัวเองตายไอ้สัตว์
เออมันต้องอย่างนั้นวะ
ยิงตัวเองตายไอ้เหี้ย
เอ้าตายอีกแล้วเหรอ
เออ
สวย
มันยิงตัวเองตาย
เดี๋ยวมึงยอมพวกกูแล้วเหอะกูไม่ยอมมึงหรอก
อุ้ย ไอ้เหี้ยมันจบชีวิตกู
ไม่เป็นไรลูกพี่ยังเหลือกู
เฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นปืนสั้นแล้วไอ้เหี้ย
ลูกพี่แถบมันแถบมันแถบมัน
one tap one tap ได้ได้ได้เดี๋ยวกู
มันมาแล้ว
tap ให้
เอาเหี้ยฆ่าตัวตาย
อ้าว tap ไปแล้วหนึ่ง tap ไปแล้วหนึ่ง
สวยสวย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าเลย เดี๋ยวเล็งรูตรงกลางไว้ ลูกพี่ไปเล็งรูอื่นไว้ เฮ้ยผ่านรูตรงกลางไปได้แล้ว น้ำมันตายอยู่ ลูกพี่กู
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ลูกซอง ของรักของข้า
ไปไปคราวนี้ตามมึงโชว์ละไอ้เหี้ย
ได้เลยแต่มัน อาร์ พี จี ให้กูโชว์อะไรวะ
อย่าไปกลัวเราวิ่งตีนแตกอย่างเดียวสัตว์
ได้เลยกูไม่หยองกูไม่หยอง ไอ้ห่าเอ้ยกูไม่หยองหรอก เอ้ยห่าเอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยจาน
เป็นไร ลูกพี่ไปตามรอยน้อง ไปเลยลูกพี่
ได้ เดี๋ยวกู
หยองอย่าไปหยอง
เดี๋ยวกูจะเอาวิชาที่มึงสอนกูมาใช้ไอ้เหี้ย
ได้ ก็มองพื้นยิกซ้ายยิกขวาดู mini map minimap เอาไว้พอใกล้ปุ๊บก็เอาแม่งเลยเดี๋ยวนั้นเลย เอาที่ไม่พลาดไม่พลาด
เอ้ยเกือบแล้วเกือบโดนมาแล้ว
เฮ้ยห่ามันตามทันว่ะ
เฮ้ยไม่ทัน
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ทันไม่ทันเราต้องให้มันฆ่าตัวเองตาย เราวิ่งไปจุกมันใกล้ๆแล้วให้มันยิงเราอ่ะ
ได้ เมื่อกี้วิ่งจ่อหน้ามาแล้วจุกไปสองทีไม่โดนหัวเสียเลย ยิงอะไรวะ ยิงอะไรวะเฮ้ยมันฆ่าตัวตาย
โอ้ยโอ้ยมันเปลี่ยนปืนได้ไงวะ
ไม่ไม่เหี้ย
เหี้ยแล้วจะจะจุกยังไงล่ะทีเนี้ย
หยอง อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง เอาเว้ย
ไอไอสัตว์แม่งปืนกลกับลูกซองเนี่ยนะไอสัตว์จะจุกยังไง
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
หยองไม่ได้หยองไม่ได้แล้ว
มันจุกไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
เออทำอะไรไม่ได้เลยว่ะลูกพี่ งั้นต้องรอมันลูกซองเอ้ยต้องรอมันลูกโม่ว่ะแล้วถ้าเราลูกโม่พลาดนี่คือจบเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราถ่วงเวลาได้อยู่นะ
มึงอ้อมหลังมันได้ป่ะมึง
ไม่เอาดีกว่า เราต้อง fair play
มึงอ้อมหลังมันได้ป่ะ กูล่อมันอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ได้เลยว่ะ
ตอนนี้มันยิงกูอยู่
โดนล้อมว่ะโอ้ยจะตายแล้วน่ะ คือพวกมันมือมือพวกมันก็ไวมาก
เฮ้ยมันหา มันมาหากูละมันมาหากูละมันมาอ้อมกูละ ไอสัตว์มึงเอาเหรอ มึงจะจุกกูเหรอ
พี่แท็บมันแท็บมัน
อุ้ยเกือบตายมันจะตายแล้วเหี้ยกูโดนยิงกูยิงยิงมันโดนแล้วเนี่ย
โอเคโอเคได้เลยจัดไป อ๋อ เอ้ยอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นทำไมทำไม่ได้สักทีวะเนี่ยกู อ้าย มันแม่งซึมซับวิชาการล่องหนกูเนี่ย
จานเข้ามันเข้ามันกูล่อมันอยู่เข้าหลังเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ได้ได้กำลังจะเคาะมัน เฮ้ยมันมันเล็งกูแล้ว
ได้แล้วได้แล้วมึงมามึงมา
ได้แล้วกูหายตัวแล้วลูกพี่ใจเย็น
มึงมามึงมา เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมึงมานี่ดิมึงแอบดิ
กูกูล้อมกูอ้อมแล้วกูอ้อมแล้วกูอ้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยเจ้าวันมันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันยังไม่เห็นกูลูกพี่ ตามหลังมันอยู่ ลูกพี่ไม่ต้องลูกพี่
จัดจัด
กูอ้อมอยู่กูอ้อมอยู่ ไอ้เหี้ยเพื่อนมันเห็นเฮ้ยเพื่อนมันเห็น โอ้ยเพื่อนมันเห็น stamina หมดอุ้ยจุกจุก
เฮ้ยเฮ้ยมันลูกโม่มันลูกโม่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เอาละมึงชีวิตมึงจบแล้วไอ้สัส
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย คุยฟันไม่โดนโอ้โหไม่ แม่งเอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมีดแล้วอะไอ้มันลูกซองแล้วอะ
สองแล้วดิ เอาไงดีวะ
เมื่อกี้กูก็ฟันไม่โดนเหมือนกัน
ถึงตัวมาแล้วนะแต่ว่าฟันมันฟันปิดปากมันฟันเหมือนเซนโล
เฮ้ยเราเราเราต้องเราต้องอันนั้นละเข้าพร้อมกันแล้วอะ
ฟันแบบ
ออกมาออกมาออกมา
ไม่ทันแล้วพี่
รอกูก่อน
เฮียเนี่ยคือถึงตัวง้างมือใส่มาแล้วแล้วมันก็ยิงกู <coughs> แค่ตัวเดียว ลูกพี่ กูว่าเล่นวางกับดักดีกว่ามันไม่รู้ว่าอยู่ไหนมันก็ยืนตรงกลางถ้ามันไม่มามันก็แพ้นะถ้ามันไม่มาหาเราอ่ะเรามาดักตรงตรงที่เราชอบดักกันดีกว่ามานี่มาลูกพี่มา
ตรงไหนวะ เฮ้ยมันมันมาแล้วมันมาแล้วตรงกลางมันมาแล้ว
ตรงมุมนี้ก็ได้เนี่ย มาแล้วมาแล้ว ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกพี่มาเลยมาเลยมาเลย
มาเฮียอะไรกูจะอ้อมมันโอ้โหมันมีดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกแล้วอย่าอย่านั้น
ยิง
คราวนี้คราวนี้เราหามันไม่เจอแล้วเนี่ย
ได้ ไม่ต้องห่วง มาต้องช้าใช่ปะ เออเออเอาวะเอาวะชนะวะ
อืม <laughs> ไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ
เออ เอาวะ
นี่ไอ้เหี้ย
เอาเว้ยเวลแปดสิบแพ้พวกเราอ่ะกูเวลเก้าเอง
เฮ้ยได้เจ็ดเจ็ดหมื่นว่ะไอ้เหี้ยโหดว่ะ
ขึ้นไปยี่สิบ โอ้ยสุดยอดเจ็ดหมื่นใช่เลยเฮ้ยแค่ แค่นี้นี่พอยังวะเราลองไปหาทำภารกิจอื่นกันบ้างดีกว่า
ได้ได้ได้
เผื่อจะมีอะไรที่รวยกว่านี้อาจจะเพิ่มอะไรแล้วก็ได้ตอนนี้ มันดีมันดีมันดี อันนี้ ได้ไปไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย
โอ้โหกูเก็บไปสิบสี่เลยเหรอ
<laughs> โอเค ไปดู quest อื่นกัน กดอะไรออกวะกด enter กัน
ต้องรอก่อนต้องรอ